สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เคยสงสัยไหมครับว่าท่ามกลางคลื่นแห่งความรักและความใคร่ อะไรคือเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างความสุขกับความทุกข์ที่กำลังจะตามมา วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนอดีตกาลกลับไปสู่พุทธกาลเพื่อรับฟังคำตอบจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง ในประเด็นที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของชีวิต คือผลกรรมของการ ประพฤติผิดในกาม เราจะมาค่อยๆแกะรอยทีละคำถามทีละคำตอบที่พระองค์ได้ตรัสสอนไว้ เพื่อให้เราได้เข้าใจว่ากงล้อแห่งกรรมนี้ทำงานอย่างไร เตรียมใจของคุณให้พร้อม แล้วเดินทางไปสู่สภาธรรมแห่งปัญญาพร้อมๆกันครับ ข้อที่ 1 กามเมสุมิจฉาจารา คือการประพฤติผิดในกามนั้น แท้จริงแล้วมีความหมายว่าอย่างไร และครอบคลุมถึงสิ่งใดบ้าง นี่คือคำถามแรก และเป็นหมุดหมายที่สำคัญที่สุดครับ พระองค์ทรงอธิบายว่าคำว่าประพฤติผิดในกามนั้น หัวใจหลักคือการล่วงละเมิดบุคคลที่ไม่ใช่คู่ครองของตน และเป็นบุคคลผู้มีเจ้าของหรือมีผู้พิทักษ์รักษาอยู่คำว่ามีผู้พิทักษ์รักษา คือกุญแจสำคัญที่หมายถึงหญิงหรือชายที่มีบิดามารดาหรือผู้ปกครองดูแลอยู่ มีพี่น้องหรือญาติคอยสอดส่องดูแล มีสามีหรือภรรยาแล้ว ซึ่งเป็นการล่วงละเมิดสิทธิ์ของคู่ครองเขาโดยตรง และสุดท้ายคือผู้มีธรรมรักษาอยู่ เช่นผู้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์หรือนักบวช ดังนั้นขอบเขตของมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของทะเบียนสมรส แต่มันคือการเคารพในสิทธิ์ของผู้อื่นไม่ไปฉกฉวย ทำลายความสัมพันธ์และความไว้วางใจที่คนอื่นเขามีให้แก่กันและกัน ข้อที่ 2 เหตุไฉนการประพฤติผิดในกามจึงถูกจัดเป็นครุกรรม คือกรรมหนักที่ให้ผลรุนแรงและยาวนานนัก คำตอบคือเพราะผลกระทบของมันครับ มันไม่ใช่การสร้างความเดือดร้อนให้คนคนเดียว แต่มันคือการหย่อนยาพิษลงในความสัมพันธ์ของผู้คนมากมายพร้อมกัน มันคือการหักหลังที่สร้างบาดแผลลึกให้คู่ครอง คือการทำลายเกียรติของวงตระกูล คือการทุบทำลายบ้านที่เคยอบอุ่นของเด็กๆ และที่สำคัญที่สุด มันคือการก่อเวรที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความโกรธแค้นพยาบาทของผู้ที่ถูกกระทำจะกลายเป็นเงาตามจองเวรเราไปข้ามภพข้ามชาติ ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นกรรมที่หนักหน่วงอย่างยิ่งครับ ข้อที่ 3 ผลกรรมอันใดที่ผู้ล่วงละเมิดศีลข้อนี้จะพึงได้รับในปัจจุบันชาติ ไม่ต้องรอชาติหน้าครับ ในชาตินี้พระพุทธองค์ตรัสถึงวิบากกรรมที่จะเกิดขึ้นไว้อย่างชัดเจน ประการแรก มีศัตรูมาก มีผู้จองเวร ต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง ไม่มีความสงบสุข ประการที่สอง ไม่เป็นที่รักและไว้วางใจ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็ตั้งอยู่บนความฉาบฉวย รอวันแตกหัก ประการที่สาม ทรัพย์สมบัติพินาศ เพราะต้องใช้จ่ายเพื่อปกปิดความผิด หรือเกิดคดีความฟ้องร้อง และประการสุดท้าย คือจิตใจที่เร่าร้อน เหมือนมีไฟสุมอยู่ในอกตลอดเวลา นี่คือนรกในใจที่เกิดขึ้นทันทีที่กระทำผิด ข้อที่ 4 เมื่อกายนี้แตกดับไป คติหรือภพภูมิเบื้องหน้าของผู้ประพฤติผิดในกามจะเป็นเช่นไร สำหรับผู้ที่กระทำกรรมนี้เป็นอาจิณ จนจิตสุดท้ายเศร้าหมอง สถานที่ไปเบื้องหน้าก็คืออบายภูมิ และภาพที่ชัดเจนที่สุดที่พระองค์ตรัสไว้คือ ต้นงิ้วหนามเหล็ก สัตว์นรกจะถูกความเร่าร้อนแห่งกามราคะหลอกหลอน ให้ปีนขึ้นลงต้นงิ้วที่มีหนามเป็นเหล็กแหลมคมและร้อนดั่งเปลวไฟ หนามเหล็กนั้นจะทิ่มแทงฉีกกระชากร่างกายให้ขาดวิ่น รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นเวลายาวนานนับร้อยนับพันปีในเมืองนรก ข้อที่ 5 หากได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่จะส่งผลต่อชีวิตอย่างไร แม้นจะพ้นจากนรกแล้ว แต่เศษหรือละอองของกรรมชั่วยังคงติดตามมาส่งผลครับ บุคคลนั้นมักจะต้องประสบกับปัญหาความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถูกคนรักนอกใจ ถูกทรยศหักหลัง ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของการกระทำที่ตนเคยทำไว้กับบุคคลอื่น อาจเกิดขึ้นมาในครอบครัวที่แตกร้าว มักถูกเกลียดชังใส่ร้ายได้ง่าย และในบางกรณีอาจส่งผลให้มีร่างกายหรือเพศสภาวะที่ผิดปกติ สร้างความทุกข์ใจไปตลอดชีวิต ข้อที่ 6 หากเป็นเพียงความคิดคำนึง ยังไม่ได้ล่วงละเมิดทางกาย จะก่อให้เกิดกรรมหรือไม่ พระองค์ตรัสว่าเจตนานั่นแหละคือตัวกรรม ดังนั้นแม้นยังไม่ลงมือทำ แต่หากจิตใจคิดที่จะล่วงละเมิด และยินดีกับการคิดเช่นนั้น มโนกรรมหรือกรรมทางใจก็ได้เกิดขึ้นแล้ว แม้อานุภาพไม่รุนแรงเท่ากายกรรม แต่มันคือการหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีต่อในจิต ทำให้จิตเศร้าหมอง และเป็นเชื้อที่รอวันเติบโต เป็นการกระทำจริงเมื่อมีโอกาสอำนวย ข้อที่ 7 หากการล่วงละเมิดนั้นเกิดขึ้นโดยไม่เจตนา เช่นถูกหลอกลวง ผลแห่งกรรมจะแตกต่างไปหรือไม่ กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรม และพิจารณาจากเจตนาเป็นที่ตั้ง หากถูกหลอกลวงโดยที่เชื่ออย่างสุจริตใจ หรือถูกบังคับขืนใจจนปราศจากสติโดยสิ้นเชิง องค์แห่งกรรมก็ไม่ครบถ้วน เพราะขาดเจตนาที่เป็นตัวนำ วิบากกรรมนั้นย่อมเบาบางกว่า ผู้ที่รู้อยู่เต็มอกแล้วจงใจกระทำอย่างเทียบกันไม่ได้เลย ข้อที่ 8 ระหว่างการล่วงละเมิดที่สมยอมกับการใช้กำลังบังคับขืนใจ ผลแห่งกรรมนั้นหนักหนาต่างกันเพียงใด คำตอบของพระองค์สำหรับคำถามนี้ชัดเจนและเด็ดขาด การใช้กำลังบังคับขืนใจ เป็นกรรมที่หนักหนาสาหัสกว่าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เพราะมันไม่ได้ประกอบด้วยแค่กาเมสุมิจฉาจาราเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการปล้นฆ่าทางจิตวิญญาณ ที่รวมกรรมหนักข้ออื่น ทั้งอทินนาทาน และปาณาติบาตเข้าไปด้วย ดังนั้นวิบากกรรมจึงรุนแรงกว่าหลายร้อยหลายพันเท่า ข้อที่ 9 หากคู่สามีภรรยายินยอมให้ต่างฝ่ายต่างมีผู้อื่นได้ การกระทำเช่นนั้นยังถือเป็นกาเมสุมิจฉาจาราหรือไม่ ในทางเทคนิคแล้ว หากเจ้าของยินยอมก็ไม่ครบองค์แห่งการล่วงละเมิดสิทธิ์ จึงไม่ถือเป็นกาเมสุมิจฉาจาราโดยตรง แต่พระพุทธองค์ทรงสอนให้มองลึกลงไปว่า การกระทำเช่นนั้นเป็นไปเพื่อส่งเสริมกามราคะ และความไม่รู้จักพอใช่หรือไม่ และเป็นหนทางที่นำไปสู่ความสงบเย็น หรือนำไปสู่ความวุ่นวายเร่าร้อนกันแน่ ดังนั้นแม้นจะไม่ผิดศีลทางเทคนิค แต่มันก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่นำไปสู่การพ้นทุกข์ครับ ข้อที่ 10 แล้วการเสพสื่อลามกอนาจารหรือการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง จัดเป็นกรรมในทางนี้หรือไม่ การกระทำเหล่านี้ไม่ได้ผิดศีลข้อ 3 โดยตรง เพราะไม่ได้ล่วงละเมิดบุคคลอื่น อย่างไรก็ตาม หากมองในแง่ของการปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ การกระทำเหล่านี้ถือเป็นอุปสรรค เพราะเป็นการเติมเชื้อไฟแห่งกามราคะให้ลุกโชนอยู่เสมอ ทำให้จิตใจฟุ้งซ่านไม่สงบ และยากต่อการเจริญสมาธิภาวนา ข้อที่ 11 การสารภาพผิดจะช่วยให้กรรมนั้นเบาบางลงได้หรือไม่ การสารภาพผิดไม่ได้ลบล้างกรรมเก่าที่ทำไปแล้ว แต่เป็นกุศโลบายอันชาญฉลาดที่จะหยุดการสร้างกรรมชั่วในอนาคต เพราะมันแสดงถึงความละอายและเกรงกลัวต่อบาป คือหิริโอตตัปปะ ซึ่งจะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เรากลับไปทำผิดซ้ำอีก มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างกรรมดีใหม่ ที่จะมาช่วยค้ำจุนชีวิตเราในอนาคตครับ ข้อที่ 12 การให้อภัยของผู้ที่เราทำผิดต่อเขา จะมีผลต่อวิบากกรรมของเราหรือไม่ การให้อภัยเป็นทานอันสูงสุดที่ช่วยปลดปล่อยตัวผู้ถูกกระทำเองออกจากความทุกข์และความพยาบาท เป็นการตัดโซ่แห่งเวรไม่ให้จองเวรกันต่อไป แต่ในส่วนของเราผู้กระทำผิดนั้น วิบากกรรมที่เราต้องรับยังคงอยู่ การให้อภัยของเขาไม่สามารถลบล้างผลของการกระทำของเราได้ แต่ช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ทางใจของเราได้มาก ข้อที่ 13 เราสามารถสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ เพื่อมาหักล้างบาปกรรมข้อนี้ได้หรือไม่ กรรมดีและกรรมชั่ว เปรียบเหมือนน้ำกับเกลือ มันไม่สามารถหักล้างกันได้โดยตรง การทำบาปเหมือนการใส่เกลือลงในชีวิต การทำบุญเหมือนการเติมน้ำสะอาดลงไป หากเราเติมน้ำสะอาดลงไปในปริมาณที่มหาศาล ความเค็มของเกลือก็จะเจือจางลงจนแทบไม่รู้สึก ฉันใดก็ฉันนั้น เราต้องเร่งสร้างกรรมดีใหม่ให้มีปริมาณมหาศาล เพื่อให้พลังของบุญมีกำลังเหนือกว่า และทำให้ผลของบาปส่งผลได้น้อยลงนั่นเอง ข้อที่ 14 การบวชสามารถล้างบาปกรรมข้อนี้ได้หมดสิ้นไปได้หรือไม่ การบวชคือการสร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่ใช่พิธีกรรมล้างบาป อดีตกรรมที่เคยทำไว้ยังคงติดตามไป แต่สิ่งที่การบวชจะมอบให้คือเครื่องมือและภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดในการรับมือกับวิบากกรรมนั้นด้วย ศีล สมาธิ และปัญญาทำให้สามารถเผชิญหน้ากับพายุแห่งวิบากกรรมได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ ข้อที่ 15 อะไรคือหนทางปฏิบัติที่ถูกต้องที่สุดสำหรับผู้ที่เคยพลาดพลั้งไปแล้ว หนทางนั้นคือ 1. หยุดโดยสิ้นเชิง และตั้งสัจจะว่าจะไม่กลับไปทำอีก 2. รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์เพื่อสร้างเกราะป้องกัน 3. เจริญพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขาเพื่อชำระจิตใจ 4. เจริญสติปัฏฐานสี่คือการฝึกสติและสร้างปัญญาให้เห็นความจริง ซึ่งจะทำให้กิเลสและกรรมเก่าอ่อนกำลังลงไปเอง ข้อที่ 16 กรรมจากการประพฤติผิดในกามส่งผลกระทบต่อการเจริญสมาธิภาวนาอย่างไร กรรมในข้อนี้คือศัตรูตัวฉกาจของการทำสมาธิ เพราะจิตที่ยินดีในกามจะมีลักษณะฟุ้งซ่านและเร่าร้อน ถูกกามฉันทะ คือความพอใจในกาม ซึ่งเป็นนิวรณ์ข้อแรกที่ทรงพลังที่สุดครอบงำได้ง่าย จิตที่ขุ่นมัวเช่นนี้ ย่อมยากที่จะเข้าถึงสมาธิที่ละเอียดอ่อนและตั้งมั่นได้ ข้อที่ 17 อะไรคือรากเหง้าที่แท้จริงที่ผลักดันให้คนเรายังทำผิดในข้อนี้ รากเหง้าที่แท้จริงมี2ประการคือ 1. อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ว่าสุขในกามเป็นทุกข์ เจือปนไม่รู้ในกฎแห่งกรรม และไม่รู้ว่ามีความสุขที่ประเสริฐกว่า 2. ตัณหา คือความทะยานอยาก เมื่อมีความไม่รู้เป็นพื้นฐาน ก็ทำให้เกิดความดิ้นรนอยากเสพในกามอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในทางตรงกันข้าม อานิสงส์สำหรับผู้ที่เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาราคืออะไร สำหรับผู้ที่รักษาศีลข้อ3ได้อย่างมั่นคง จะเป็นผู้ที่ไม่มีเวรไม่มีภัย เป็นที่รักและไว้วางใจของคนทั้งปวง ครอบครัวสงบสุข จิตใจปลอดโปร่ง เมื่อละจากโลกนี้ไปย่อมมีสุคติเป็นที่ไป และหากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะสมบูรณ์พร้อมด้วยรูปสมบัติและมีคู่ครองที่ดี ไม่ต้องช้ำใจในเรื่องความรักอีกต่อไป 19 พร้อมสำหรับพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสแล้ว ท่านยังคงต้องรับผลของวิบากกรรมนี้อยู่หรือไม่ คำตอบคือใช่ ท่านยังคงต้องรับ ตราบใดที่ยังมีร่างกายนี้อยู่ วิบากกรรมเก่าก็สามารถส่งผลได้ แต่สิ่งที่แตกต่างคือจิตใจ แม้ร่างกายของท่านจะเจ็บปวด แต่จิตของท่านซึ่งปราศจากกิเลสแล้ว จะไม่ทุกข์ร้อนหวั่นไหวไปกับความเจ็บปวดนั้นเลย ท่านเห็นมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นและดับไปเท่านั้น ข้อที่ 20 อะไรคือหนทางสุดท้ายและเด็ดขาดที่จะทำให้หลุดพ้นจากวงจรแห่งกรรมนี้ได้อย่างสิ้นเชิง หนทางเดียวคือการเดินตามอริยมรรคมีองค์8 คือการเจริญทั้งศีล สมาธิ และปัญญาควบคู่กันไป จนกระทั่งปัญญานั้นแก่กล้า สามารถทำลายอวิชชาและตัณหา อันเป็นรากเหง้าของกรรมทั้งหมดได้ เมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว จะไม่สร้างกรรมใหม่ที่ทำให้ต้องเกิดอีก และเมื่อดับขันธ์พระปรินิพพาน กรรมทั้งหมดก็จะกลายเป็นอโหสิกรรม เพราะไม่มีผู้รับผลอีกต่อไป นั่นคือการสิ้นสุดวงจรแห่งทุกข์โดยสิ้นเชิง คุณผู้ฟังครับ จาก 20 คำถามคำตอบที่เราได้รับฟังมา เราคงเห็นแล้วว่าคำสอนของพระพุทธองค์ไม่ใช่เพียงข้อห้ามที่น่ากลัว แต่คือแผนที่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา จากจุดเริ่มต้นคือการเคารพในความสัมพันธ์ของผู้อื่น สู่การเรียนรู้ว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่เจตนาในใจ และท้ายที่สุดเราก็ได้เห็นหนทางแห่งการหลุดพ้นที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่การหนี แต่คือการเผชิญหน้ากับความจริง ด้วยการพัฒนาสติและปัญญาของเราเอง ขอให้ธรรมบรรยายในวันนี้เป็นดั่งประทีปส่องทาง ให้เราทุกคนได้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ด้วยความเคารพต่อตนเองและผู้อื่น และก้าวเดินอยู่บนเส้นทางที่นำไปสู่ความสงบสุขอย่างแท้จริง ขอความร่มเย็นในธรรม จงบังเกิดมีแด่คุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ